โอ้ยเรื่องนี้ผมว่าถ้าพ่อแม่ยุคนี้ยังมีความคิดลูกเป็นแบบนั้นหรือว่าลูกข้ามเพศไม่ได้ต้องเป็นตรงเพศสภาพเท่านั้นเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงผมว่าพ่อแม่กลุ่มนี้ยังอยู่ในกรอบที่แคบเกินไปเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่กลายเป็นปัญหาสังคมในอดีตก็เกิดการยอมรับน้อยหน่อยแต่ว่าสังคมปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติในสังคมแล้วครับและยิ่งที่ผ่านมา Pride Month เดือนมิถุนายนนะเดือนเจมินายคนคู่ก็กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่ม LGBTQ+ นะครับที่สังคมก็เปิดโอกาสแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สังคมเปิดโอกาสให้เขามีสถานะเท่าเทียมกันกับกลุ่มเพศสภาพที่ตรงเพศเนี่ยผมว่าสิ่งนี้ดีนะครับที่จะทำให้กลุ่มคนที่อยู่ในประเภท LGBTQ+ เนี่ยเขากลับมาแสดงออกให้สังคมรับรู้ว่า หนึ่ง เขามีความรู้ความสามารถนะ สอง เขาก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมไม่แพ้กับคนที่ตรงเพศสภาพนะและ สาม เขาเองก็ร่วมสร้างสังคมให้พัฒนาขึ้นไปได้และอยู่ร่วมกับทุกคนได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คนมองถึงสถานภาพถ้าเท่าเทียมกันแล้วเนี่ยผมว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกันการทำกิจกรรมร่วมกันก็คงจะไม่เกิดปัญหาเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีความแตกต่างนะครับในฐานความคิดหรือในการยอมรับเนี่ยยังมองคนอื่นต่ำกว่าเราเนี่ยเมื่อนั้นก็ทำให้สังคมก็มีแต่ปัญหาทั้งนั้นวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงการมองคนในกลุ่มนี้ถ้าใครยังไม่เปลี่ยนนะก็จะอยู่กับโลกในยุคนี้ไม่ได้สำหรับพ่อแม่นะครับที่มีลูกและลูกไม่กล้าออกมาบอกว่าเราเป็นอะไรมันมีอยู่สองอย่างหนึ่งคือลูกยังไม่รู้ตัวเองกับสองคือพ่อแม่ไม่เปิดใจยอมรับลูกก็เลยไม่กล้ามาบอกอันประเด็นแรกกันก่อนลูกยังไม่รู้แน่นอนครับบางคนเองไปเปลี่ยนแปลงตัวเองในภายหลังเพราะสิ่งแวดล้อมมันทำให้เขารู้สึกว่าเอออยู่แบบนี้แล้วดีสบายใจกว่าเพราะสังคมนี้ก็เปิดใจยอมรับไงเด็กก็เลยกลายเป็นเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าพ่อแม่ยังคงปิด ยังคงรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดก็ไม่มีทางหรอกครับที่ลูกจะกลับมาบอกหรือมีอีกทางเดียวครับที่ลูกจะกลับมาบอกก็วันที่อยากจะแตกหักกับพ่อแม่ไม่อยากจะอยู่ในกรอบของพ่อแม่และไม่อยากจะเดินวิถีที่ฝืนกับตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าออกจากครอบครัวไปใครไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอยู่ในเพศสภาพไหนเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณมีคุณค่ามีคุณค่าต่อทั้งตัวเองทั้งครอบครัวรวมถึงโลกใบนี้ด้วยเนี่ยคุณจะได้รับการยอมรับเสมอๆเรื่องของเพศสภาพก็เลยไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่สิ่งที่เราควรจะให้โฟกัสลงไปคือคุณค่าที่เขาสร้างให้เกิดขึ้นกับสังคมมากกว่า